ค้าเมกาบางนานะครับด้วยผู้ต้องหาท่านนี้นะฮะ ผู้ต้องหาท่านนี้ จะใช้วิธีการ เข้าไปทำการซื้อเพชรแล้วก็ขอดูเพชรขอดูตัวอย่างนะครับแล้วก็ทำการสลักแล้วก็ ทำการฉกเพชรนั้น ใส่กระเป๋าแล้วก็พาหลบหนีไปจะทำการ ทำลักษณะเช่นนี้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อวานก็เวลา 12 นาฬิกาเศษนะครับก็เข้าไปที่ ร้านทองในห้าง เมกาบางนานะครับทำการขอซื้อเพชรอยู่3เส้นนะครับแล้วก็ฉกเอาเพชรเส้นนี้ไปราคา 120,000 บาทนะครับเมื่อพาไป บริเวณด้านหน้าห้างพอดีก็มี ร้านข้างเคียงก็คือคุณธันวาเนี่ยเขาเคยถูกฉกเพชรที่ปากเกร็ดมาแล้วที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ สาขาปากเกร็ดนะครับที่ปากเกร็ดโดนฉกมาแล้วแล้วก็เห็นพฤติกรรมของผู้ต้องหาคนนี้เข้ามาทำทีขอดูเพชรแล้วก็เห็นว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยทำการฉกเพชรของผู้เสียหายไปนะครับของผู้เสียหายพาหลบหนีไปก็เลยเดินตามเข้าไปพื้นที่บริเวณนอกห้าง ทางผู้ต้องหาเห็นว่าทางนี้เดินตามไปก็พยายามจะหลบหนีทางคุณธันวาก็สามารถจะพาตัวเข้ามาที่ร้านเพชรก็ปรากฏว่าเพชรของทางร้านหายไปจริงและต่อมาก็ยอมรับว่านำไปโยนทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าห้างจากนั้นเราก็ได้ทำการสอบสวนขยายผลปรากฏว่าได้ไปฉกเพชรที่ห้างเซ็นทรัลบางนานะครับโดยใส่เสื้อตัวนี้นะครับและมีภาพวงจรปิดเห็นได้อย่างชัดเจนที่สน.บางนาออกหมายจับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่พัทยาก็เช่นเดียวกันเดือนพฤษภานะครับไปก่อเหตุที่พัทยานะครับโดยใช้เสื้อตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่สาขาแจ้งวัฒนะใช้เสื้อตัวนี้และนอกจากนั้นเราทราบว่าทางผู้ต้องหาได้ก่อเหตุอีกหลายๆที่ในลักษณะเดียวกันนะครับจึงขอประชาสัมพันธ์แจ้งว่าหากที่ใดนะครับถูกฉกเพชรในลักษณะเช่นนี้ถ้าผู้ต้องหาเป็นคนนี้ก็มาแจ้งได้ที่สภ.บางแก้วครับ พ่อเป็นอะไร
ป่วยโรคมะเร็ง
พ่อป่วยเป็นโรคมะเร็งก็เลยหาเงินไปรักษาพ่อ
ค่ะหนูยอมรับผิด
อ๋อก็ดีละ
แล้วเราไปจำวิธีการทำนี้มาจากไหน
วิธีการที่เราสลับแล้วเอาไปเนี่ยไปหาวิธีการยังไง
กำใส่มือ
แล้วกำใส่มือแล้วก็ถือไป เห็นทำได้ร้านหนึ่งก็ทำติดต่อมา เอาแล้วพัทยาไปได้ยังไงอ่ะ
พัทยาหนูนั่งรถตู้ไปหนูเครียดพ่อจะตายอยู่แล้วเครียด
พ่อจะตายเครียด
หาเงินมาซื้อยาให้พ่ออีก
อ๋อ
เงินให้คีโมพ่อ
แจ้งวัฒนะก็เหมือนกัน
ทำแบบนี้เหมือนกัน
ทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วเมื่อวานทำไมถึงเอาที่ร้านนี้ล่ะ
เดินดูเดินดูก็แวะเข้าไปพอดี
เห็นเขากำลังจัดร้าน
ค่ะ
แล้วจะทำอีกไหมเนี่ยจะเลิกไหมเนี่ย
เลิกแล้วหนูยอมรับ
เลิกแน่นอนนะ
แน่นอนค่ะหนูให้สัญญา
ให้สัญญานะ
ค่ะ เลิกแน่นอน
แล้วจะกล่าวขอโทษเจ้าของร้านเขายังไงอ่ะที่เขาโดนไปเนี่ย
กราบเท้า
ครับ
สำนึกผิด
สำนึกผิดไหม สำนึกผิดนะ
ค่ะ
จะไม่ทำอีกแล้วนะ
ค่ะ
เอาให้โอกาสคุยกับทางนั้นน่ะ คุยกับทางเจ้าของร้านผ่านกล้องนี้หน่อย คุยผ่านกล้องน้อง
ไหนของร้าน ค่ะหนูขอโทษการกระทำที่หนูทำมาหนู สำนึกผิดทุกอย่างยอมรับผิดหมดค่ะ
ยอมรับผิดทุกอย่างนะ
ขอโทษ ทำไปเพื่อเอาไปรักษาพ่อค่ะ แล้วหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูให้สัญญาค่ะ เป็นคนดีของบ้านเมืองค่ะ
อืม